สวัสดีกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่านนะครับวันนี้ก็เช่นเคยนะฮะ เรามาสนทนาธรรมในบทที่สิบนะครับซึ่งก็คือเรื่องของสัมมาทิฏฐิในรูปลักษณะและอรูปลักษณะนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนั้นผมก็ต้องมานำเรียนเรื่องของ สมมุติบัญญัติที่เราใช้ในสภาวะธรรมต่างๆซึ่ง ซึ่งเราพูดกันได้นะฮะว่า มันมีสภาวะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าทุกคนจะต้องเข้าไปเจอสภาวะนั้นด้วยตัวเองนะ ซึ่งจริงๆแล้วผมอ่ะเป็นคนที่ เอ่อไม่เน้นเรื่องสภาวะธรรมนะสภาวะธรรมคือที่ผมพูดถึงเนี่ยคือสภาวะเกิดดับนะ ไม่ใช่สภาวะที่ว่าคงอยู่คงที่หรืออะไรแบบนั้น คือ จากการที่ผมได้ปฏิบัติเนี่ยในหลักของพระพุทธองค์มาเนี่ยทั้งหมดในอริยสัจสี่เนี่ย จนเข้าถึงโพธิปักขิยธรรมทั้งสามสิบเจ็ดหมวดนะฮะ อันนี้ก็ต้องนำเรียนก่อนว่า นี่เป็นเรื่องปัจจตังนะฮะที่ผมพูดทุกคนไม่สามารถเชื่อถือได้นะฮะ แต่วิธีการที่ผมให้ไปเนี่ย ในการเดินมรรคด้วยการกระทบรู้จะนำไปสู่ตรงนี้เองนะฮะซึ่งทุกคนต้องค่อยๆติดตามแล้วก็ลองปฏิบัติดูซึ่งต้องพิสูจน์เอาเองนะฮะ ครับงั้นขออนุญาตพูดต่อนะฮะ คือสภาวะธรรมที่ปฏิบัติเนี่ยเพื่อเห็นการเกิดดับของทุกๆสิ่งรวมถึงตนเองด้วยนะฮะ เพื่อจะเข้าสู่ความจริงสูงสุดคือ ทุกสรรพสิ่งนั้นไม่ได้มีอยู่จริง ทุกสรรพสิ่งนั้นเป็นเพียงแค่ธรรมชาติที่เป็นองค์ประชุมกันเกิดขึ้นมาไม่มีคนเขาเราสัตว์หรือใดๆทั้งนั้นสมมุติเนี่ย เป็นเพียงแค่มนุษย์ได้ตั้งขึ้นมาเท่านั้นเองนะเป็นผู้สวมสมมุติ ควายแกะแพะคน สิ่งเหล่านี้มนุษย์บัญญัติขึ้นมาทั้งหมดในธรรมชาตินะฮะธรรมชาติไม่เคยบัญญัติขึ้นนะ แต่เมื่อมนุษย์ใช้สมมุติแล้วเนี่ยมนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์เดียวที่พอจะอธิบายเรื่องของสภาวะธรรมการเกิดดับนี้ได้มากที่สุดและมี เอ่อเขาเรียกว่ามีตัวตรึกนึกคิดเป็นทำให้สามารถที่จะ เอ่อไม่สร้างเหตุปัจจัย ต่อไปได้คือการเกิดมนุษย์เลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากซึ่งตรงนี้เองการเป็นมนุษย์เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถปฏิบัติธรรมด้วยวิธีการที่ถูกต้องนะฮะ ซึ่งเรื่องมรรคผมก็ได้กล่าวมาในหลายๆบทแล้วนะฮะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้เองที่การทำให้เราเข้าถึงความจริงเนี่ยมันไม่สามารถบอกใครได้มันเหมือนกับเวลาเราจะตายสมมติสมมติขึ้นมานะสมมติฐานขึ้นมาว่า เรากำลังจะตายไม่มีใครรู้นะความรู้สึกที่จะตายเป็นยังไงฉะนั้นคนที่เข้าไปถึงสัจธรรมจริงๆก็เช่นนั้นเหมือนกัน ฉะนั้นแต่วิธีการไป หรือวิธีการเมื่อทำแล้วมันเกิดเหตุปัจจัยมันจะต้องสอดคล้องรองรับกันทั้งหมดคือเหมือนกันทั้งหมดมรรคผลนะอย่างที่พระองค์ท่านตรัสเราทิ้งเอาไว้ในพระคัมภีร์พระองค์ตรัสว่าที่พราหมณ์มาถามพระองค์ว่า เจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระพุทธเจ้าหรือพุทธองค์ตรัสว่า ไม่ใช่ เจ้าชายสิทธัตถะเป็น ที่ออกบวชเป็นพระพุทธเจ้าหรือพุทธองค์ก็ตอบอีกว่าไม่ใช่ พราหมณ์ท่านนั้นงงมากจึงถามพระองค์ว่าแล้วใครหรือที่เป็นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า พระองค์นั้นตอบว่า ก็จิตที่ไปตรัสรู้อริยสัจสี่ที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นั่นแหละ คือจิตพระพุทธเจ้านะ ทีนี้ ผมจะรวบยอดแค่ตรงนี้นะฮะรายละเอียดฉะนั้นที่พระองค์ตรัสเช่นนี้หมายความว่าอะไร ซึ่งก็คืออาการทั้งสามที่จะเกิดขึ้น ในคืนตรัสรู้ของพุทธองค์เองก็คือ เอ่อเกิดทวนรู้อยู่กับรู้ได้สำเร็จคือทวนเข้าสู่ธรรมธาตุเดิมได้สำเร็จนะฮะคือจิตตั้งมั่นนั่นเองอยู่กับรู้นะฮะ แล้วก็จะเห็น การเกิดของจิตเองซึ่งก็คือการเห็นจตุปปาทญาณแล้วก็จะทำให้เกิดเห็นสรรพสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นเองของมันทั้งหมดคือเข้าใจสรรพสิ่งว่ามันเกิดขึ้นของมันเองมันดับของมันเองเป็นเหตุปัจจัยของมันเองนะและอย่างที่สามคือเห็นอาสวัคยญาณก็คือ รู้การดับไปนั่นแหละก็คือเห็นมันจริงๆไอ้ตัวที่สองตัวที่สามเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเลยฮะมันจะเห็นการเกิดและดับเนี่ยไปด้วยกันมันจะเห็นว่าอาสวัคยญาณทำงานยังไงเห็นการดับไปดับไปแต่ละขณะเนี่ยถ้ามีสิ่งใหม่เกิดขึ้นแทนสิ่งหนึ่งเท่าว่าสิ่งหนึ่งนั้นดับไปแล้วนะจะเป็นอาการอย่างนี้ทุกขณะทุกขณะทุกขณะซึ่งมันอยู่ใน การเดินมรรคด้วยผัสสะ ซึ่งก็คือการกระทบ นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เป็นหัวใจของการเรียนอริยสัจสี่ทำไมผมถึงบอกว่าการกระทบคือการเรียนอริยสัจสี่เพราะว่าการจะรู้ทุกข์ ทุกข์ก็คือรูป ลักษณะและ จิตลักษณะหรือจิตลักษณะนี่ก็นับก็คืออารูปลักษณะนั่นเองนะฮะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้เองคือจิตลักษณะและรูปอารูปลักษณะเนี่ย มันอยู่ด้วยกันมันต้องเห็นนะฮะมันต้องมีกายถึงจะมีจิตนะฮะมันต้องสอดคล้องกันตรงนี้นะฮะฉะนั้นสภาวะที่กระทบเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้เกิดเรารู้ว่าเราเจ็บเรามีกายมีเวทนานะฮะเวทนานั้นมาจากไหนครับเวทนานั้นมาจากจิตนะฮะโดยหลักการตรงนี้คือ เทียบกับคนตายเอานะฮะคือพูดสั้นๆว่าเทียบกับคนตายคนตายไม่มีจิตทุบตียังไงก็ไม่เจ็บนะแต่เราจะมีกายฉะนั้น เราเปลี่ยน ผัสสะตรงนี้เป็นสตินะฮะจะทำให้เราเกิดรู้ขึ้นมา พูดง่ายๆคือผมแทนค่าตรงนี้ด้วยสติแทนก็คือรู้ เกิดเป็นสติขึ้นมาทุกครั้งที่มีการกระทบขึ้น แต่มันจะมีการกระทบคือกระทบกายแล้วกระทบกับจิตอยู่แล้วมันเกิดร่วมกันนะฮะกายกับจิตเกิดร่วมกันฉะนั้นเราไม่ต้องไปสังเกตจิตที่ใดนะฮะเกิดสังเกตที่ตัวเราเองเนี่ยมันจะรู้เองเหมือนตอนเนี้ยทุกคนกำลังฟังผมอยู่จิตทุกคน จิตที่เกิดขึ้นทางหูเนี่ยในอายตนะหกเนี่ยขึ้นทางหูตอนเนี้ยมันดับไปพร้อมกับสิ่งที่ผมพูด แต่ตัวจิตตัวที่หก คือตาหูจมูกลิ้นกายจิตตัวที่หกเนี่ยคือตัวสัญญาที่ทำงานโปรเซสกระบวนการทั้งหมดคือ สังเคราะห์คำพูดและภาษาของผม นั่นน่ะตรงนั้นน่ะคือตัวสัญญานะฮะเพื่อที่จะทำความเห็นและทำทำความเข้าใจให้ตรงกันนะฮะนั่นน่ะคือตัวสัญญาที่เราอยู่และตรงนั้นเองคือตัวที่จะทำให้เราเป็นทุกข์นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดผมพูดอย่างเงี้ยแล้วสัญญาคุณไม่ตรงขึ้นมา คุณจะรู้สึกค้านขึ้นมาอันนั้นน่ะคือจิตมันมีมันยึดมั่นถือมั่นอะไรบางอย่างอยู่มันไม่ยอมรับในสิ่งที่ผมพูดอันนี้นะ ตรงนี้ดูให้เป็นนะฮะถ้าดูเป็นจะรู้เลยว่าจิตมันคาสัญญาอะไรบางอย่างมันมีความเชื่ออะไรบางอย่างอยู่มันถึงค้านอีกสภาวธรรมหนึ่งซึ่งนี่ไม่ใช่นี่คือ การ มีทิฏฐิมานะขึ้นมาหรือมีความเชื่ออะไรฝังอยู่ในจิตนั่นเองฉะนั้นตรงนี้นี่แหละที่จะทำให้เราไม่เข้าใจสภาวธรรมหรือความเป็นจริงจึงมันต้องกลับมาดูตัวเองนะคือผมกำลังจะบอกทุกคนว่า เราอย่าไปดูคนอื่นในสิ่งที่กระทบมันเกิดขึ้นมาคนส่วนใหญ่จะโทษสิ่งภายนอกแต่ไม่เคยรู้ว่าทำไมเราถึงคิดกับเขาอย่างนั้นเราทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้กับเขาทำไมเราถึงแสดงอะไรออกไปกับเขาเราไม่เคยถามกลับมาที่ตัวเองว่าเรามีพฤติกรรมอะไรอยู่ในการแสดงออกทุกๆครั้งนะนั่นแหละคือการรู้กิเลสของตัวเองค่อยๆดูมันไปนะฮะ ตรงนี้ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอะไรตอนนี้ให้คุณดูก่อนว่าสิ่งที่ผมพูดมันอาจจะไม่ตรงกับความรู้สึกของคุณและความรู้ของคุณแต่คุณดูดีๆนะว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนมันเกิดขึ้นที่จิตของคุณในความรู้สึกขัดแย้งนั้นก็คือปฏิฆะนั่นเองนะฮะ ฉะนั้นคุณต้องทำความเข้าใจในเรื่องของจิตด้วยวิธีการกระทบมันถึงเกิดความรู้สึกนึกคิดขึ้นมานั่นมันคิดแล้วของมันกระบวนการมันไม่พอใจแล้วมันถึงคัดค้านในสิ่งที่ผมกล่าวนะฮะฉะนั้น สาระสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าผมพูดผิดหรือถูก แต่มันสำคัญที่ว่าคุณรู้สึกยังไงกับสิ่งที่กระทบนะฮะตรงนี้คือส่วนสำคัญนั่นแหละถึงจะเรียกว่าเป็นการสังเกตจิตจริงๆนะ ฉะนั้นจะสังเกตมันได้ก็ต้องสังเกตจากการกระทบเท่านั้นมันถึงจะเกิดเข้าสู่โหมดที่เรียกว่าสัญญาเวทยิตานิโรธคือเห็นจิตทำงานตามสัญญาที่มันเคยบันทึกสะสมมาเป็นพฤติกรรมนั่นเอง ตรงนี้แหละซึ่งมันเป็นตัวพฤติกรรมที่จะทำให้เราสร้างเหตุปัจจัยที่เบียดเบียนผู้อื่นนะฮะ ซึ่งถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้ก็หมายถึงว่า เราเดินทางได้ถูกต้องแล้วนะฮะ ครับก็อย่างที่นำเรียนว่ามันจะเกี่ยวข้องกับ รูปลักษณะและอรูปลักษณะนะฮะซึ่งตรงกระบวนการนี้ มันก็โยงใยมาหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมมุติบัญญัติหรืออะไรต่างๆพอผมใช้สมมุติบัญญัติไม่ตรง ทุกคนที่มีสมมุติบัญญัติมาเดิมคือเชื่ออันเดิมมาบางทีก็อาจจะค้านในสิ่งที่ผมพูดฉะนั้นผมบอกแล้วคุณวางของเดิมทิ้งไว้ก่อนนะฮะ แล้วคุณมาทำความเข้าใจเรื่องนี้ใหม่ฉะนั้น มรรคที่ผมกล่าวก็คือการรู้ทุกข์นะฮะ รู้ทุกข์โดยผัสสะนะฮะคือมันจะทำใช้ตรงนั้นเป็นสติแทนคือใครเรียกหรือใครกระทบลมกระทบหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะทำให้เกิดสติขึ้นมาแล้วเราจะเกิดเขาเรียกว่าผมเลยเรียกว่าสิ่งเหล่านี้ว่าสติอัตโนมัติก็คือรู้อัตโนมัติเองรู้ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นกายรู้เกิดเวทนาเกิดจิตเกิดธรรมอยู่ในขณะหนึ่งขณะหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะซึ่ง ถ้าทำเป็นตรงเนี้ยมันจะค่อยๆเข้าใจสภาวะธรรมไปเรื่อยๆความตั้งมั่นก็จะมากขึ้นมากขึ้นสะสมซึ่งมันเป็นการบำเพ็ญรู้อยู่กับรู้ให้เกิดรู้เกิดความตั้งมั่นนั่นเองนะคือจะรู้ซึ่งมันจะค่อยๆรู้ละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปแล้วเจาะเข้าไปในชั้นอรูปได้สำเร็จนะฮะตรงนี้ก็ ถือว่าผมได้อธิบายมาตั้งแต่ต้นนะฮะในเรื่องของการใช้บัญญัติภาษาต่างๆหรือการจะเชื่อในสิ่งต่างๆทั้งปวงที่ เรามีทั้งของเดิมทั้งอ่านจากตำรามาก็แล้วแต่ผมบอกเลยว่าทุกสิ่งเหล่านั้นน่ะจะกลายเป็นเพียงแค่กระดาษเปื้อนหมึกที่เราอ่านมาแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาแปลมาถูกหรือผิดนะฮะตรงนี้จึงเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งฉะนั้นเราอย่าเพิ่งปักใจในเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะฮะฉะนั้น ต้องค่อยๆดูมันไปทีละอย่างทีละอย่างและตามประสบการณ์ทางจิตที่เกิดขึ้นจริงเท่านั้นถึงจะ ค่อยเชื่อถือได้คือต้องเอาปัจจุบันเป็นปัจจัยหลักนะเพราะในหลักกาลามสูตรสิบพระองค์จึงตรัสไว้ว่าอย่าเชื่อคัมภีร์นะฮะ คือเราเอาเอาเป็นไกด์ไลน์ได้หมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงว่าเราปฏิเสธทั้งหมดเราต้องเข้าใจว่าการแปลในบริบทต่างๆของแต่ละประเทศแต่ละยุคแต่ละสมัยความเข้าใจมันไม่เหมือนกันนะฮะอย่างคำว่านาใน ยุคพุทธกาลเนี่ยเขาหมายถึงว่าความเจริญคืองอกงามคือทำให้มันเจริญงอกงามแต่พอมาเป็นนาของคนไทยมันกลายเป็นพื้นที่นะฮะฉะนั้นเช่นกันนะฮะเรื่องอย่างความหมายของสุญญตาความว่างหรืออะไรแต่เนี่ยมันถูกตีความบิดเบือนมานานมากแล้วฉะนั้น ถ้าเราไม่ปฏิบัติ จริงๆเราก็ไม่อาจจะรู้ได้ว่ามันคืออะไรแล้วอีกอย่างหนึ่งสาวกทั้งหลายก็ไม่ได้มีปัญญาเหมือนพุทธองค์คือเข้าใจว่าพุทธองค์ต้องการอะไรกันแน่นะฮะ ฉะนั้นเรื่องนี้มัน จับต้นชนปลายไม่ถูกมานานแล้วฉะนั้นส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญแล้วเราต้อง พิจารณาให้ดีนะครับก็เรื่องนี้ก็จะจบไปจะเพียงเท่านี้ฮะส่วน เดี๋ยวเรามาเริ่มในบทต่อไปคือ จะเป็นเรื่องของ เอ่อสัมมาทิฏฐิในรูปลักษณะและอรูปลักษณะนะครับ เข้าเรื่องสัมมาทิฏฐิในรูปลักษณะและอรูปลักษณะกันเลยนะครับก็ การที่ผมตั้งหัวข้ออย่างเงี้ยเพื่อจะแยกสภาวะของรูปลักษณะและอรูปลักษณะออกมาเพื่อให้พิจารณา ในการเกิดมานานุสัยขึ้นให้เห็นนะฮะจะได้มองเห็นว่ามานานุสัยนั้นมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะ ซึ่งจริงๆมันเกิดมาจากผัสสะนั่นเองนะ ซึ่ง ทุกสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยก่อเกิดมาเนี่ยเกิดจากผัสสะทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นองค์ประชุมที่มันองค์ประชุมกันเข้ามาเกิดผัสสะขึ้นมาแล้วเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นมาแล้วมันหลอมรวมกันขึ้นมานะเป็นทุกสิ่งขึ้นมาซึ่งผมจะอธิบายย่อเพียงเท่านี้นะฮะ ทุกคนต้องไป เดินมรรคตรงนี้มาก่อนถึงจะค่อยๆเข้าใจกระบวนการที่มันเกิดขึ้นมาเองนะ แต่ยืนยันเลยฮะว่าทุกสิ่งเกิดจากผัสสะทั้งสิ้นนะเป็น ปัจจัยแรกและผม ได้ พลิกค่าตรงนั้นมาเป็นตัวรู้ขึ้นมาเลยทำให้เกิดการรู้ทุกข์ขึ้นมานั่นเองนะ ทีนี้ ในส่วนนี้เองนะฮะ ก็จะเข้าในเรื่องของสัมมาทิฏฐิในรูปลักษณะนะฮะตรงนี้ คือ เมื่อเราเห็นรูปลักษณะเนี่ยมันก็จะเกิดความรู้สึกว่ามีมานะเนี่ยมีตัวเราขึ้นมานะปรากฏขึ้นมาทุกครั้งมันเหมือนกับว่าเวลาเราตื่นนอนขึ้นมาเราเปิดตามาเนี่ยทุกสิ่งมันก็ปรากฏขึ้นมาทั้งหมดเลยว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องลูกหรืออะไรที่สำคัญในขณะหนึ่งเนี่ยจิตมันเมื่อลืมตาเนี่ยจิตมันจะทำงานสัญญาของมันทันทีเลยว่าเราจะต้องทำ ทำงานอะไร ไปไหนทำอะไรครับเกิดเขาเรียกตรงนี้เขาเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทเองเริ่มทำงาน ถ้าเราเห็นเราจะรู้เลยว่าอ๋อมันเกิดการกระบวนการทำงานของจิตโดยอัตโนมัติขึ้นมาตามสัญญาที่เรามีอยู่นั่นเองนะทีนี้ ตรงนี้แหละ มันเลยเป็นส่วนปัจจัยขึ้นมาพอเราเกิดขึ้นมาเราตื่นขึ้นมาลืมตามาเห็นทุกอย่างมันก็เกิดการสะสมตัวเองมาจริงๆสะสมมาตั้งแต่ในวัยเด็ก หรือในอดีตชาติมาทั้งหมดมันในอดีตที่ผ่านมาทั้งหมดมันสะสมมาแบบนี้แหละสะสมการ ความรู้สึก ตรงจิตนั่นเองว่าที่มันกระทบเข้ามาที่กายนะ มันเกิดความรู้สึกเป็นเวทนาขึ้นมารู้สึกว่ามีตัวเราขึ้นมาเป็นผู้รับรับรู้อารมณ์ต่างๆที่กระทบนะ เมื่อมันมีสิ่งวัตถุที่เราเห็นมันก็จะรู้สึกว่ามีตัวเราเงียบๆอย่างนั้นนะนี่คือเรื่องของวัตถุนะ ทีนี้มันก็จะเริ่มรู้สึกว่ามีตัวเรามีของเราเริ่มมีสมมุติอะไรสวมเข้าไปตรงนี้เป็นอุปทานนับเป็นอุปทานทั้งหมดเลยอุปทานของจิตที่ มันไปหมายมั่นเอาเองนะอย่างเช่น ยกตัวอย่างตัวอย่างนะอย่างเช่น เมื่อก่อนเราอาจจะไม่มีบ้านนะพอทีนี้เรามีเงิน เราก็ไปซื้อบ้าน จากตรงตรงความรู้สึกแรกที่เราเห็นบ้านเออเราชอบ เราพอใจเราก็เลยซื้อเงินซื้อเอ่อซื้อบ้านหลังนั้นเป็นของเรานะ พอเราเริ่มเข้าไปอยู่ตอนแรกมันก็มีคุ้นชินพออยู่ไปนานๆมันเริ่มเป็นบ้านของเรามันเริ่มมีพื้นที่ทีนี้อะไรก็ตามแต่ที่เราที่เรารู้สึกชอบเนี่ยแล้วเอามาไว้ในบ้านนะนั่นจะเป็นของของเรานะ แต่อย่างเช่นถ้าเกิดแมงมุมยักษ์แมงมุมมาอยู่ในบ้านทำ ทำใยแมงมุมเต็มบ้านรกอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกไม่ชอบเราจะต้องเอาออกอะไรก็ตามแต่ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ของของเราหรือเป็นวัตถุที่เสียแล้วที่ใช้งานไม่ได้แล้ว เราจะทำกระบวนการคือเอาออกผลักมันออกไปโดยที่ จิตของเราเริ่ม กางพื้นที่ออกแล้วว่าตรงนี้เป็นของของเรานะ นะเห็นไหมฮะมันเริ่มมีที่ของเราแล้วก็คือ เป็นที่สิงอาศัยของเราแล้วทีนี้แหละนั่นแหละมันเป็นภพจริงๆเลยเป็นภพที่เราอยู่ และใช้ชีวิตดำเนินไปนะตรงนั้นเนี่ยทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เรารู้สึกอย่างนั้นเมื่อไหร่เนี่ยว่ามันมีที่ของเราเป็นพื้นที่ของเรา มันจะเริ่ม ปกป้องรักษาทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมานะซึ่งนักปฏิบัติหลายท่านนะฮะที่ปฏิบัติแล้วก็ตกสภาวะสภาวะนี้ทั้งนั้นก็คือ สติรักษาจิตกันก็คือ ทำอะไรก็ได้ให้รักษาจิตไว้คือคงพื้นที่ของตัวเองไว้เพราะมันมีเจ้าของพื้นที่หรือเจ้าของจิตนั่นเองนะฮะตรงนี้เป็นส่วนที่อันตรายมากเลยนะฮะ ครับทีนี้ก็คือ กลับมาในเรื่องของเรื่องรูปก่อนในเรื่องลักษณะที่เป็นรูปเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันจะสร้างตัวตนเงียบๆอย่างนี้แหละแต่มันก็ ถูกบัญญัติในสมมุติด้วยสมมติด้วยว่าเออมีเราชื่อนี้ชื่อนี้เวลาใครเรียกเราเราก็ต้องขานรับด้วยชื่อนี้นะมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยแล้วเราสังเกตเห็นไหมฮะเวลาใครเรียกเรา มันจะกระตุกตกกระตุกขึ้นมาให้เราหัน ไปตอบโต้บริบทนะถ้าเราเริ่มสังเกตอย่างนั้นแสดงว่าเราเริ่มรู้กระทบแล้วว่าเขามีกระทบนะแต่กระทบสัญญานี่เราหันถ้ากระทบสัญญาที่เราไม่รู้จักความจำที่เราไม่มีอย่างเช่นชื่ออื่นที่เราไม่รู้จัก เราอาจจะไม่หันนะฮะอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้เป็นสมมติฐานที่ผมตั้งขึ้นนะฮะ ทีนี้ก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของอารูปลักษณะนะฮะ ซึ่งอารูปลักษณะเนี่ย สัมมาทิฏฐิในอารูปลักษณะเนี่ยคือ เราต้องไปเห็นกระบวนการของมันในการทำงานสร้างตัวตนเงียบๆของอารูปนะมันเป็นอาการเดียวกันกับที่ผมพูดเมื่อกี้เลยแต่ว่ามันเปลี่ยนภาษาคือภาษามันเป็นอากาศนะฮะ หรือลมหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน ที่มันเป็นความรู้สึกที่ให้เรารู้สึกร้อนหนาวเย็นอุ่นอะไรเงี้ยร้อนอ่อนแข็งในการสัมผัสอะไรต่างๆที่เรียกว่าอารูปเนี่ยคือสิ่งที่ไร้ลักษณะคือไม่มีลักษณะที่แน่นอนแต่มันมีอยู่นะอย่างเช่นลม อากาศเนี่ยเราลองเอามือ พัดข้างหน้าเราก็จะเห็นแล้วว่ามันมีมวลคลื่นอยู่นะตรงนี้นะฮะ ซึ่งพระองค์ตรัสรวมอารูปทั้งหมดไว้อะเป็นภาษาบาลีว่าจิต หรือภาษาไทยก็เรียกว่านามธรรมหรือที่เรียกว่า อีกแบบนึงที่อธิบายง่ายๆเลยก็คือชื่อที่เราไปสวมในธรรมชาติที่เรามองไม่เห็นนั่นเองก็คือเนี่ยฮะอย่างเช่นลมอย่างเงี้ยนะฮะที่เรารับรู้ด้วยด้วยด้วยตาเปล่าไม่ได้นะฮะแต่รับรู้ได้จากความรู้สึกนะตรงนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกขึ้นมานะพอมีความรู้สึกตรงนั้นเราก็จะจับความรู้สึกว่าเราเป็นผู้รับความรู้สึกก็คืออุปทานเข้าไปสู่ว่าเราเป็นผู้รับรู้ความรู้สึกนั้นนะอุปทานของจิตมันมันสวมสมมุติลงไปเลยว่าเราเป็นผู้รับรู้พอเราเริ่มสร้างนิสัยแบบนี้เงียบๆเนี่ย จากการร้อนหนาวเย็นเงี้ย สังเกตไหมฮะเวลาเราหนาวเราจะเริ่มกอดตัวเองมันนั่นแหละมันเกิดความรู้สึกแล้วว่ามันมันเริ่มจะสร้างความรู้สึกปกป้องตัวเองขึ้นมาเงียบๆนะฮะอย่างเช่นเวลาเรานอนหลับไปแล้วแต่มันก็ยังทำงานอยู่นะจิตมันยังทำงานอยู่แต่ว่าบางทีตัวสัญญามันอาจจะเหมือนไม่ได้ทำงานแต่พอมันหนาวมันทำงานอัตโนมัติมันเริ่มกอดตัวเองเริ่มหาผ้ามาห่มพอการทำแบบนี้บ่อยๆมันจะสร้างนิสัยขึ้นมาคือปกป้องตัวเอง นี่แหละตัวตนเสมือนจริงมันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าใครไม่ด่าเราก็ช่างอะอยู่ๆเดินมาด่าเราด้วยคำหยาบแต่มันตรงมาที่หาเราเราจะรู้สึกเลยว่าเขาด่าเราเราจะคิดปรุงแต่งทันทีเลยนั่นแหละมันคืออาการที่จิตมันทำงานเรียบร้อยแล้วแล้วมันก็เริ่มบอกมาด่ากูทำไมมาด่าเราทำไมอะไรเงี้ยมันจะเริ่มตอบโต้ไปตามบริบทถ้าสู้ได้ก็สู้ถ้าสู้ไม่ได้ก็ถอยนะมันจะเริ่มมีการกลั่นกรองเงียบๆนะฮะ ฉะนั้นตรงนี้เองเป็นส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งในการที่จะเราจะเข้าใจสภาวะของจิตนะฮะซึ่ง ผมอะพยายามจะถอดรหัสตรงนี้ออกมาให้ทุกคนเห็นในความเป็นจริงนะซึ่งเอาความเป็นจริงเป็นหลักนะฮะเราไม่เอาเรื่องนึกคิดมาเป็นหลักนะเราเอาภาวะรู้กระทบในปัจจุบันเป็นขณะขณะไปมันจะเจอสภาวะความจริงที่มันเปลี่ยนอารมณ์ไปแต่ละขณะแต่ละขณะแต่ละขณะอารมณ์ทั้งจากรูปลักษณะและจากอารูปลักษณะคือสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่เรา ไม่สามารถรับรู้ด้วยการมองเห็นนะแต่รับรู้ได้โดยความรู้สึกนะ ซึ่งก็คือตัวสังขารธรรมกระทบกับวิญญาณให้รู้สึกนั่นเองนะตรงนี้เป็นเรื่องของ ถ้าเข้าสู่อารูปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของอารมณ์ทั้งหมดเลยนะเป็นเรื่องของอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับจิตที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะ แม้แต่ว่าเหมือนกับว่าเราโดนอากาศเย็นแล้วเรารู้สึกพอใจเรายิ้มน้อยๆหรืออะไรเงี้ยนั่นคือเรา มันมีความพอใจเกิดขึ้นแล้วสังเกตจากรอยยิ้มก็ได้ฮะจับหางหางมันก่อนเราจะเริ่มเข้าใจว่าเออจิตมันมีอาการนะมันถึงมีการตอบโต้บริบทด้วยการยิ้มด้วยการเหล่ด้วยการอะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นอาการของจิตทั้งหมดถ้าเราสังเกตการกระทบเป็นเราจะเริ่มเห็นหมดเลยว่าที่มันเคลื่อนไหวต่างๆมันเกิดการกระทบอะไรบางอย่างไม่ว่าจะจากภายนอกหรือภายในเราจะเห็นทั้งหมดนะ ซึ่งตรงนี้เองซึ่งมันจะนำไปสู่การรู้ความจริงว่ารูปลักษณะและอารูปลักษณะนะล้วนเป็นทุกข์ทั้งหมดเลยฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะโดยข้อมูลที่ให้ไปทั้งหมดคิดว่าน่าจะทุกคนน่าจะเข้าใจเรื่องของการเห็นความจริงว่า ภาวะต่างๆนะล้วนเกิดระดับหมุนวนอยู่ตลอดเวลานั่นแหละถ้าเราเห็นอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆเราจะเห็นเลยว่าทุกข์ในอริยสัจจะเข้าใจกระบวนการทำงานทั้งหมดแล้วเราจะเข้าใจทั้งหมดเลยว่า เนี่ยที่พระองค์ตรัสเป็นความจริงรูปทุกจิตทุกที่เนี่ยมันจะเกิดการเบื่อหน่ายใน รูปและจิตนะฮะมันจะเบื่อหน่ายแต่มันไม่ใช่ว่าเบื่อหน่ายแบบรังเกียจนะมันเบื่อหน่ายว่าโอ้มันเกิดเป็นทุกข์บ่อยๆอย่างนี้นี่เองมันก็จะ ยอมรับภาวะไปเมื่อไหร่ก็ตามที่ดับขันธ์เนี่ยก็จะเข้านิพพานอย่างแน่นอนนะตรงนี้ผมยืนยันได้เลยถ้าทุกคนเกิดภาวะที่เรียกว่าเบื่อหน่ายในความผันแปรของทั้งสองสิ่งนี้แล้วนะฮะฉะนั้นการกลับมาดูความผันแปรของมันบ่อยๆเนี่ยนั่นแหละมันจะเป็นตัวการทำพุทธปัญญานะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะก็ คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะฮะก็ หากใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรนะฮะขออนุญาตให้ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ ก็คงจะลากันไปแต่เพียงเท่านี้ฮะก็ขอให้ทุกท่านทั้งหลายนะฮะตั้งใจปฏิบัติแล้วเข้าสู่อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณทุกท่านนะครับตรัสรู้ตามพระองค์ไปนะครับก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
天上天下无如佛，十方世界一无比，世间所有我境界，一切无有如佛者。南无本师释迦牟尼佛。南无本师释迦牟尼佛。南无本师释迦牟尼佛。天上天下无如佛。佛面犹如净满月，一如千日放光明，愿光普照于十方，悉生慈悲皆具足。南无本师释迦牟尼佛。南无本师释迦牟尼佛。南无本师释迦牟尼佛。天上天下无如佛。南无本师释迦牟尼佛。南无本师释迦牟尼佛。南无本师释迦牟尼佛。天上天下无如佛。
一切有为法，如梦幻泡影，如露亦如电，应作如是观。